ได้ดี
น็อตเอาอะไร
อีสานบ้านเฮา
ไก่เอาหมูมีหมูบ่
มีของกินครับ
มึงเด้อมึงเด้อมึงเด้อแยกกินจก
มาแล้วครับ มาแล้วครับ วันนี้ครับไก่ทอดไก่ปิ้งมาเลยนะย่างครับมา
อุ้ยกระดาษ
โทรศัพท์ใครบ้างนี่
ครับ
ขยับโทรศัพท์ผม
อ่าข้าวเหนียวหนึ่งกระติกครับกับคนประมาณสิบเอ็ดคนครับนี่ครับ มาเด้อครับกินน้องกินข้าวน้ำกันครับ ข้าวเช้าครับข้าวเช้ามื้อนี้เฮามาอยู่
กระดาษ
ไสหูยักษ์บ่ครับ
เดี๋ยวกระดาษออกก่อน
มื้อนี้
บ่เตือนบ่
นี่ครับ
กระดาษ
พี่น้องครับนี่ครับ
แม่นอยู่บ่
แม่น
มัน
พี่น้องหูจักบ่ครับนี่คือหยังครับหอโหวตครับหอโหวต
ว่างมือ
โหวตมื้อนี้เฮาสิมาเป่าโหวตกันครับโหวตยักษ์ครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งเมตรนะครับอยู่ที่นี้ครับ ด้านบนจะมีสกายวอล์กนะครับลองดูครับนี่ครับสกายวอล์กอยู่ข้างบนนะครับ
โอ้แกแซ่บ
ครับมื้อนี้เขามีแจ่วบองปลาแดกด้วยครับนี่ครับแจ่วบองปลาแดกมาครับมา
นี่ไก่
มาเซิร์นชิมน้ำกันครับ อ่าไก่ย่างครับมีปิ้งหมูมีไก่ทอด
แม่นไม่ใช่
นี่มีน้ำซ้ำครับมีบัก เอียงอันนี้ บักพี่พวนบ่เหรอบ่แม่นโอ้ยบักบักองุ่นแดง องุ่นแดงว่าบักพี่พวนเนาะ
เนี่ย
อืมครับครับ